สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพื่อนพี่น้อง มากินขนมจีนน้ำเงี้ยวกับกูรูนะคะ สวัสดีปีใหม่กันทุกคนค่ะ วันนี้กูรูทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ นี่ค่ะ ทำเยอะเลย เดี๋ยวจะไปฝากเพื่อนบ้านหรือว่าไปฝากญาติด้วยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ น่ากินมากนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ทำหม้อใหญ่เลย แต่ไม่เต็มหม้อหรอกนะคะ หม้อเบอร์สี่สิบ <laughs> ก็จะมี ดอกงิ้วนะคะ กระดูกซี่โครงหมูนะคะ ดอกงิ้ว กระดูกซี่โครงหมู มะเขือเทศ ตีนไก่นะคะ เลือดไก่ เอ้ย เลือดหมูค่ะ ไม่ใช่เลือดไก่ ใช้เลือดหมูมันจะอร่อยกว่าเลือดไก่นะคะ เลือดไก่มันนิ่มเนาะ เลือดหมูนี่มันจะแข็งแล้วก็อร่อย รสชาติมันจะมันๆอะไรอย่างนี้นะคะ มะเขือเทศไม่ต้องให้สุกมาก มันก็สุกของมันเอง นี่มันสุกแล้วค่ะ เกือบจะเละแล้ว นี่ค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว เราจะ เราจะให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่า ลูกค้าที่เคยซื้อของเราเนาะ เราก็จะเอาไปแบ่งปันให้เขากินเนาะ นี่ค่ะ อร่อยมากนะคะ กูรูชอบกินเลือดหมู ตีนไก่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบกินเลือดหมูแล้วก็ดอกงิ้วนะคะ ดอกงิ้วนี่จะชอบมาก แล้วก็มะเขือเทศ โอ้ตักเยอะเกิน รากผักชี ผัก ผักแก้มเราก็มี ผักกาดกวางตุ้งอ่อนเนาะ หรือว่าผักกาดขาวพื้นบ้าน แล้วก็ผักชี ผักชีไทย แล้วก็ผักชีลาว ผักกาดดองนะคะ กระเทียมเจียว หอมเจียวเราใส่ไปในหม้อแกงแล้ว ต้นหอมผักชีนะคะ พริกทอดนะ แค่นี้ก็อร่อยค่ะ เพื่อนพี่น้อง มากินด้วยกันนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข โชคดี ครอบครัวอบอุ่น มีความสุขทุกครอบครัว บุญรักษา ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ คิดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ